สุดยอดมากจริงๆ
ว่าไงจ๊ะหนอนน้อย
จอยไม่ใช่หนอน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เป็นไรดวง
จอย
หืม
จงอางลูก พูดผิด
บนหัวเหรอ เฮ้ย
จ๋า
พี่รู้ป่ะ ว่า
ว่า
พี่เริ่มเหมือนดาราขึ้นทุกวันแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงๆ
ที่พี่ได้ยินมาก็ไม่ผิดใช่ปะ
พี่หม่ำเว้ยพี่ เหมือนจริงๆคุณเล่นใครนะที่คุยกับยา
จริงปะเนี่ยจอยเหมือนจริงเหรอ
เออเหมือนไหม
แต่หันหน้ามาสิฉันดูตาเธอหน่อย
จริงใจ
จริงจังเออ
ถ้าไม่เชื่อนะ พี่ไทยมีอะไรเป็นพิสูจน์เปล่า
วันนี้มีซิงเกิลของพี่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดติด top chart ด้วยนะ
อุ้ย ไม่เคยรู้กันมาก่อนใช่ไหม
จริง แล้วก็ นี่ที่แรกที่ร้องจบเพลง
ที่แรก
คือที่นี่ที่แรกที่จะร้องจบเพลง
คือที่ผ่านมาคือร้องไปสักพักแล้วเขาเขวี้ยงขวดขึ้นมาก่อนหรือว่าอะไร
คือร้องไม่จบ ลืมเนื้อ
อ๋อ คือเอาตามสบายเลยพี่คิดว่าเป็นคอนเสิร์ตตัวเองแล้วกัน
ขอบคุณน้องจอยมากเลยนะครับ
จ้า
อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับซิงเกิลนี้